เป็นทุกข์ของชาวคอนโดนะครับเป็นตัวตึงประจำคอนโดเลยก็ว่าได้วันดีคืนดีเอาดาบมานะถือตามทางเดินรำดาบไปแล้วก็ไล่เคาะประตูห้องอย่างเงี้ยนะครับเคาะประตูห้องคนอื่นนี่ฮะไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาแล้วก็ทำแบบนี้ครับคอนโดก็ดูใหม่สะอาดสะอ้านอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
คือนิติเขาก็บอกเขาก็จนปัญญาแล้วเหมือนกันแชร์กันอยู่นะครับในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 7นะครับนี่ฮะ วงจรปิดเนี่ยก็จะเห็นพฤติกรรมของชายคนนี้ครับ ในคลิปเนี่ยเขาใส่เป็นกางเกงขาสั้นเนาะเสื้อ ขาวนะแล้วก็เดินถือมีดดาบยาวแล้วที่ถีบๆเคาะๆอยู่เนี่ยเป็นห้องของเพื่อนบ้านนะครับตะโกนเสียงดังท้าให้เจ้าของห้องเนี่ยออกมาแล้วหลังจากนั้นก็กลับเข้าไปในห้องของตัวเองแน่นอนคนที่เขาพักอาศัยอยู่เป็นเพื่อนนะเพื่อนบ้านอยู่ในคอนโดเดียวกันเนี่ยลูกบ้านทั้งหลายเนี่ยเขานอกจากจะเดือดร้อนรำคาญแล้วก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเนาะ คอนโดเราก็อยากจะอยู่ให้สบายใจเหมือนเราอยู่บ้าน
ค่ะ
นี่ถีบประตูด้วยถีบประตูด้วยนะฮะ
โอ้ อืม
แล้วทีนี้ก็คือทุกคนก็ ไม่ได้พักผ่อนน่ะไม่ได้พักผ่อนแล้วมันบ่อยเหลือเกินนะครับดูลักษณะคล้ายเหมือนอาการหลอนยานะไปไล่เคาะนะประตูห้องเพื่อนบ้านเป็นประจำส่งเสียงดังยามวิกาลอะไรแบบนี้ แล้ว คือส่วนกลางของคอนโดเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นทรัพย์สินร่วมกันใช่ไหมอันนี้คุณทำลายทรัพย์สินนะเนี่ยนี่นะเพื่อนบ้านบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย คือลูกบ้านเนี่ยก็เคยไปร้องให้นิติเนี่ยมาดูแลมาตรวจสอบแต่ก็ไม่เป็นผลชายคนนี้อยู่ชั้น4ตึก4ก่อเหตุซ้ำซาก ไปแจ้งความก่อนแล้วแต่ตำรวจบอกว่าไม่สามารถเข้าตรวจหาสารเสพติดผู้ก่อเหตุได้เพราะว่า ไม่ได้รับความยินยอม
อ้าว
ทีนี้คนในคอนโดก็เลยบอกไม่รู้จะทำยังไงละเอาภาพเอาคลิปเนี่ยมาร้องกับสื่อแล้วก็เพจให้ช่วยตรวจสอบนะครับเพราะว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยคือ มันบ่อยเกินแล้วหลายคนก็หวาดกลัวเพราะว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นซ้ำๆๆๆเนี่ยนะครับนะแล้วเขาไปแจ้งความไปแล้วที่ตำรวจสน.ราชบูรณะนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องทวงถามหน่อยแล้วกันว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปดูแลยังไงได้บ้างก่อนที่มันจะเกิดเหตุที่มันรุนแรงมากไปกว่านี้นะครับมีคนได้รับบาดเจ็บหรือว่าทรัพย์สินเสียหายมากกว่านี้ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ